แลนด์มาร์คของแต่ละจังหวัด EP 6 จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย จังหวัดพัทลุง ทะเลน้อย แหล่งชมนกน้ำและดอกบัวแดงบานสะพรั่ง เขาอกทะลุ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์และเปรียบเสมือนเสาหลักเมืองของชาวพัทลุง จังหวัดพิจิตร บึงสีไฟ บึงน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเมือง เหมาะแก่การพักผ่อนและชมวิว วัดโพประทับช้าง วัดประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จังหวัดพิษณุโลก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่งดงามที่สุดองค์หนึ่งของไทย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และธรรมชาติ เช่น ผาชูธง ลานหินแตก จังหวัดเพชรบุรี พระนครคีรี หรือเขาวัง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เพื่อใช้เป็นพระราชวังฤดูร้อน หาดชะอำ ชายหาดยอดนิยมใกล้กรุงเทพ ที่ทั้งสวยและเงียบสงบ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภูทับเบิก จุดชมทะเลหมอกสุดอลังการ พร้อมไร่กะหล่ำปลียักษ์ เขาค้อ เมืองแห่งสายหมอกตลอดปี พร้อมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยติดอันดับต้นๆของไทย จังหวัดแพร่ พระธาตุช่อแฮ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ผู้คนนิยมมาสักการะ วัดพระธาตุสุทนมงคลคีรี วัดใหญ่สุดงดงามบนเนินเขา สถาปัตยกรรมล้านนาผสมผสานล้านช้าง จังหวัดภูเก็ต แหลมพรหมเทพ จุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทย หาดป่าตอง หาดชื่อดังระดับโลก เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสีสันยามค่ำคืน และจังหวัดของคุณล่ะ มีแลนด์มาร์คเป็นที่ไหนบ้าง คอมเมนต์เลย